มาทำเทรนด์เปิดปิดน้ำกันเริ่มจากซีนแรกกันก่อนซีนเปิดน้ำทิ้งไว้จะแต่งลุคเป็น
เริ่ม เป็น เม
feel เพิ่งตื่นหน่อยๆไปหา
แล้วก็
location กันจะถ่ายในห้องน้ำอุปสรรคก็คือก๊อกน้ำเตี้ยเกินก็เลยย้ายมาถ่ายที่ห้องนั่งเล่นแทนนี่คือเปิดน้ำมาแล้วพอดีเลย
ตอนแรก แต่ เราก็ อันนี้
โทรศัพท์ไม่เปียกด้วย
ซ้อมไงซ้อม
มาแต่งหน้าเตรียมถ่ายซีนต่อไปกันเลยนี่ไม่อยากแต่งลุคเป็น
วัน
feel แบบหวานซ่อนเปรี้ยวอะแต่งหน้าจะเข้มกว่าปกตินิดนึงนะ
แต่ง
แต่ก็ยังมีความหวานอยู่แล้วแต่ทุกคนว่ามันยังขาดอะไรสีปากนั่นเองใช้เป็นลิปกลอสของโคตาที่4EVE
เสร็จ ปะ ไม่
เป็นพรีเซนเตอร์ลงสีชมพูอ่อนให้ทั่วปากความแซ่บด้วยสีเชอรี่ที่กลางปากไม่โดนตกเพราะตัวแพ็กเกจเลย
ไม่จะ เพิ่ม ปาก
คือน่ารักมากทาแล้วปากฉ่ำอิ่มฟูนอกจากสูตร
แถม นอกจาก
gloss แล้วเขายังมีสูตร matte ด้วยนะ วันนี้อยากได้ลุคหวานซ่อนเปรี้ยวก็เลยใช้เป็นสูตร
นะ
gloss ยังไม่เริ่มถ่ายนะ
อะ
คือเมย์หิวอะวันนี้แซ่บขนาดนี้แล้วขอเติมความแซ่บด้วยตำกุ้งสดหน่อยก็ไม่เกี่ยวกันหรอกไม่อยากกินเฉยๆช่วงนี้เมย์ชอบกินเจ้าตัวไหลบัวนี้มากเลยอะมันกรุบๆอันนี้เมย์ก็คือกะกินจนอิ่มแล้วปะเนี่ยก็ต่อได้คุกกี้อีกหนึ่งชิ้นแล้วก็ต้องกินหวานนะ gloss ที่ทาวันนี้เขาทิ้ง
คือ เอาจริง ช่วง ปะ แล้ว กินข้าว ลิป
stain ด้วยของคาวของหวานคือไม่หล่นเลยเมย์ยังเป๊ะพร้อมไปถ่ายต่อแล้วค่ะปิดน้ำกลายเป็นสาวหวานซ่อนเปรี้ยวข้างหลังเราก็จะใช้ไฟสีแดง2ตัวปิดไฟให้มืดทั้งห้องเลยนะเสร็จเมย์ก็ยืนเช็คฟุตตรงนั้นเลยมีแก้นะฉากข้างหลังจะได้ไม่เคลื่อนเยอะฉากแรกกับฉากสองมาต่อกันนะ
กินด้วย หน้า เป็นฉาก ข้าง แล้วก็ ถ่าย เพื่อ เอา
แล้วก็ปรับ slow ฉากที่2ประมาณนี้ไปดูคลิปหน้าช่องเมย์ได้นะ
เรา